ทางบ่าวบุญ สาละวัน ทางผู้ใหญ่ใจดีหมดทุกผู้ทนทาง เอฟ ซี ทางแข่งได้ทางประเทศใดขับใจดีเด้อจีเป็นห่วงทางเฮาครอบครัวเฮาให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใดมีแต่โชคดี ให้อายุยืนยืนนอนได้เงินหมื่นตื่นได้
ต้องได้หยังอย่างใดอย่างหนึ่งติดไม้ติดมือมา
เจ้าอยากได้ น้องดำอยากได้ดาวเดือนนะหาบ่ได้หรอเว้า
เราว่าบ่
โดยคันปูกับปลาน่ะเราหาได้อยากกินปลาได้ปลาอยากกินปูได้ปู
อ่า เออ เอาพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปเปิดภาพออกมาตอน เวลาเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้องเอ้ยทางบ่าวบุญสาละวันเดินทาง มุ่งหน้าขึ้นมาทาง บ้านดงสวรรค์พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นบ้านสกีน้อย เนาะซึ่งเป็นบ้านของน้องทายและน้องไม้เป็นสองพี่น้อง หรือว่าเป็นด้านครอบครัวที่ดุขยันหมั่นเพียรพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว้นมาหาน้องเพิ่นบ่เคยเห็นอยู่ซื่อๆอยู่ล้าๆยามอยู่ซื่อๆอยู่ล้าๆนั่นก็คือเป็นวันอาทิตย์เนาะซึ่งทางหมู่บ้านเพิ่นจะ บ่ได้ไปไสแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เนาะถือว่าคลำมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นทางหลังบุญนี่ก็แม่นน้องไม้และน้องทายเพิ่นกำลังปอกหน่อไม้ เพิ่นสิเอาไปขายหรือว่า สิไว้ต้มกินเองเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปหาไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นก่อนสิขอรับชมคลิปนี้ทางบุญสาละวัน ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสุคนสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่คอยให้เกียรติรับชมและติดตามเป็นกำลังใจกับบ่าวบุญสาละวันตลอดมาเด้อขอขอให้ทุกบุญได้กุศลนำกันเบิดสุขูสุคนพี่น้องเลยเนาะสาธุ หลังจากเบิ่งทางส่งข้าวส่งน้ำให้กับ บาวแลมโบ้กับแม่น้องวิเพิ่นเนาะอยู่คลินิกลาเวียดเนาะหรือว่าอยู่ที่ห้องหมอ เนาะอยู่ในมือแพทย์มือหมอก็เลยเดินทางขึ้นมา เอา ยาพื้นเมืองพี่น้องเลยเนาะ ยาพื้นเมือง พระบุญจัดมาให้ ทางแม่น้อง ทายและน้องไม้เนาะอ่าพอดีแม่ทวันรัตน์เนาะ แม่ผู้ที่ ซอยเหลือ ค่างบประมาณพา แม่น้องวิไปหาหมอนี่แหละเนาะทางแม่เพิ่นก็เลย ส่งเงินมาให้บุญแต่ดนเลยแหละแล้วบุญก็สั่งยาตัวนี้ไปแต่ดนแล้วแต่ว่าทางบ่าวบุญนำเพิ่นยังคาเวียกก็เลยส่งมาล่าช้าหน่อยนึงพี่น้องแต่ว่าเครื่องของก็ฮอดแล้วเนาะซึ่งเป็นยา ปัวปินปัวหลายโรคหลายชนิดเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอย่างเช่นเนาะผมขออนุญาตอ่าน ปินปัว พยาธิอัมพฤกษ์อัมพาตกระดูกทับเส้น แล้วก็ มึนชาตามแข้งตามตนตามโต ปินปัวพยาธิเบาหวาน ปินปัว พยาธิ กระเพาะลำไส้กระเพาะอักเสบ ความดันตังส่งปอดอักเสบปอดบวมปอดแห้งปอดไอเป็นเลือดเนาะลิสดวงถ่ายออกเลือด อ่ามดลูกอักเสบ มดลูก อ่าหยังมดลูก ลูกอักเสบเนาะ แล้วก็ดีลงขาวพี่น้องสำหรับฐานยิงเนาะ อ่าแม่มันก็เลยอยากให้บุญนี่ซื้อสั่งยานี่มาให้กับแม่น้องทายน้องไม้ซึ่งเป็นเพิ่นโรคกระเพาะอักเสบพี่น้องเอ้ยแล้วก็ปิดปัวได้หลายอย่างเป็นชนิดอ่า เป็นรากไม้เนาะ ต้มพี่น้องสมุด อ่าชนิดต้ม น้ำร้อนกิน สองถุงพี่น้องเอ้ยเนาะเอาบุญก็เอาไว้กับแม่ตุ้ยแล้วก็เอาไว้กินเองแน่พี่น้องเอ้ยนะทางแม่เพิ่นก็มอบให้ แล้วก็ให้ทางบุญมาให้แม่น้องทายน้องไม้นำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเขาก็ต้องขอขอบคุญคุณขอมกขอบใจเด้อทางแม่ทวรัตน์หลายๆเนาะแม่เพิ่นก็อยู่ทาง อ่าประเทศเดนมาร์กเนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละก็เลยให้ทางบุญเป็นสะพานบุญให้เด้อขอให้แม่อยู่ดีมีแรงให้แม่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อแม่ก็เด้อเนาะขอให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป สิ่งสำคัญก็ขอให้สุขภาพ อนามัยที่แข็งแรงเด้อแม่ทวรัตน์เด้อพร้อมครอบครัวสาธุเนาะไปพี่น้องไปเยี่ยมไปยามทาง น้องท้าน้องมาน้ำกัดเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่บ่ได้มาหาน้องเพิ่นโดนเติบแล้วเนาะไป อ่ามีหยังขายเนาะพี่น้องเอ้ย ไป ซองเอ้ยน้องเฮ็ดพี่ชังอยู่เด้ซองเอ้ยน้องนี่
สบายดี
สบายดี ป้า
ฮอดเด้
ฮะ
ฮอด
คิดฮอดคือกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหากันแต่โดนแล้วเนาะ อืม เพิ่งเฮ็ดหยังเนี่ย
เราสิปอกไม้ขาย
ปอกหน่อไม้ขาย โอ้ย ใช้ห้านค้าน้อยนะ ห้านค้าน้อยขายผักขายหญ้าไปใช่แหละ
ยังบ่ได้ไปขาย
ยังไม่ได้ไปขาย
โดยพักก่อนไปหาหน่อไม้ขายแถวนี้ก่อนไปซื้อละไม้
อืมไปหาในป่าในดงแล้วมาขายบัดนี้ไปขายอยู่ไสเนาะขออนุญาตได้ไหมเด้อ
ไปขายแถวบ้านนี่
ขายแถวบ้านนี่
โดยเขาซื้อโลสิบพัน
อ๋อ อ๋อเพิ่นซื้อโลสิบพัน
สี่
สี่พัน
โดย
อืม ได้จักโลไปขายแต่ละเทื่อ
เฮาได้เฮาได้
ประมาณสิบเอ็ดโลเท่านั้น
ได้เซาซะสี่พัน
เดี๋ยวสักสี่พัน พอได้ซื้อ อ่าในอยู่ในกินบ่ อืม
เอ็ดโล
พากันไปหาแต่เช้าพู้นบ่
โดย
อืม
บ่ได้หลายมีแต่สำเนียงเว้ย
อืม
หอดและสาวพัน
บ่
นี่
อืมส่ำนี้ประมาณสามพันบ่
โดย ยังไม่ได้ติด <laughs>
เออยังบ่ได้ติด <laughs> เออ
ยังไม่ได้ติดโลยังบ่ฮู้ว่า
เก่งเก่งพี่น้องเออห้วยคือมีห้องนอนอยู่ลุ่มบัดนี่
ห้องนอนแม่ตู้
ห้องนอนแม่ตู้
โดย
เออทางพ่อเฮ็ดกำลังเฮ็ดห้องนอนแม่ตู้ให้บ่
โดยเฮ็ดแต่เมื่อวาน
เฮ็ดเมื่อวานนี่ เออผู้มีเฮือนเฮือนครัวอยู่พุ่นบัดนี้เนาะ
โดย
โดย
โอ้คัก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 พี่น้อง <laughs> ทางพ่อเพิ่นก็ เนาะรู้จักเฮ็ดจักสร้างได้พี่น้องเอ้ย อืมพัฒนาทางด้านครอบครัวมีอยู่มีกิน ทางลูกสาวก็ไปหาหน่อไม้หน่อมันมาขาย บ่อยู่ซื่อเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ อืม
เบิ่งในคลิปแต่ละคนมาหาเจ้าน่ะ ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตลอดเนาะ
เฮ็ดเวียกงานแต่บ่ได้เฮ็ดบ่ มีแต่อยู่เรือนบ่มีของกินและ บ่ได้เงินค่าเสียค่าไฟก็พอ
อืม อืม
ค่าเสียค่าน้ำซื้อแป้งนัวสำนานใส่น้ำมันรถก็พอ
อืม ดีละดีละ
แม่ค่อยหลายเลยเขาได้หน่อไม้เบิ่งบ่ได้หลาย
อืม แม่ไปใช่แม่
ยังบ่ได้
ไปหาหน่อไม้
ยังบ่ได้เมื่อแต่ไปหาหน่อไม้
แม่ไหน
ยังบ่ได้มา
เลย
ยังบ่ได้มาอยู่
โดย
อ๋อ
เขาไปแล้วเมื่อแล้วเขาไปอีกนี่หน่อไม้แม่เฮา
โอ้เราหลายๆเนาะ
โดย
ลายเขาปอกแล้ว
เราไปหาอีกแล้ว
พอไปอีก
โดย
อ๋อเราแข็งแรงดีเนาะบัดนี้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย แม่ก็แข็งแรงดีแต่บ่ได้อยู่ซื่อแม่ก็ได้ไป
ว่าแม่เขาอยู่ปรีเป็นไข้เป็นหวัดนี่แหละเขาอยู่บ่ได้วัดบ่เป็นไข้ว่ามีแต่ป้ายอย่างเดียว
อืม
เนี่ยเจ้อ
ไปอย่างเดียวแม่ก็บ่ได้อยู่ซื่อ
เอามาบุยเลยตัวมา
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ้อ
โทโทโท
เฮ้อ <laughs> ตำหัวหัวตำแล้ว เอ้ย
เออไป
ขอนางน้ำหน่อยเด้อ
โดย
อืม
โหนี่
อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาเยี่ยมมายามน้องทาน้องไม้มื้อนี้ทางนาบ่าวมียาดี
อย่า
โดย
มาขาย
บ่มีเงินซื้อ
ฮะ
บ่มีเงิน
โอ้เฮาบ่มีเงิน
ผมมีเงินซื้อ
โดย
โดย
ซื้อซอยได้กว่า
เท่าได
โอ้ยเขาบ่มีเงินซื้อเด้เธอได้เจ้าขาย
ห่อละแสน
โอ้ยบ่มีเงินแหละ
เฮาบ่มีเงิน
ฮะเอาเวลาคุณเจ้าไปหาขายหน่อไม้เจ้าเจ้าลองเจ้าบาบุญเบิ่งฮะ
เอาแต่นี้ก่อน
ฮะ
เอาแต่นี้
ที่นี่ก่อน
โดย
บ่สมมุติเจ้าไปขายหน่อไม้เด้เจ้าว่าแนวใด
อืม นางกลาง
คำแรกที่ว่าเจ้าไปเห็นคนย่างแล้วก็ไปเห็นชื่อว่าเจ้าไปหาขายหน่อไม้ตามเพื่อนคนนี่เจ้าว่าแนวใดคำแรก คำทำอิฐน่ะ
ซื้อซอยแน่เด้อหน่อไม้เอ้ยคนงามซื้อซอยแน่หน่อไม้
เออ
<laughs>
ซื้อซอยแหน่สาวคนงาม
โอ้บ่มีเงินบ่มีบ่มีเงินซื้อ
ซื้อยาซอยข่อยแหน่ ซื้อซอยนี่นะข่อยสิ
เฮาบ่มี
ข่อยสิเอา
โอ้ยเขาจะดีได้เท่าได้เจ้าขายข้อยสิซื้อซอย
ติดหนี้จะได้ข่อยก็ไปติดหนี้ซื้อนมให้ลูกข่อยบ่ได้แหล้ว
โอ้ยเอาบ่มีเงิน ยังขายหน่อไม้
อืม บ่
ยังขายหน่อไม้ยังบ่ได้ขาย
เอ่
ได้แต่สามพัน
อ ทดสอบน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ไอ้เว้าหยอกซื่อๆเด้อ อันนี้เป็นยาดีกระเพาะ ดีกระเพาะดีละลายพยาธิอยู่เนาะบุญสั่งมาแต่พูน อยู่สุดเหนือของลาวพู ผู้ดีแม่ใจดีแม่ทวันรัตน์เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศ เพิ่นฝากเงินมาบุญให้สั่งยามาให้แม่เจ้า
โดย
นี่เป็นยาต้มเด้อ
โดย
อ่าแบบต้มกินเนี่ยต้มบ่ได้บ่แม่นต้มบาดเดียวได้ต้มเทื่อละหน่อย เด้อ
โดย
อันนี้เป็นดียาดีกระเพาะ
โดย
อ่าต้มกิน อ่าทั้งแม่เฒ่าบ่บุญก็ต้มกินอยู่บ้านคือกัน อืมเด้อเอาไว้ให้แม่เจ้าต้มกินเด้อ อ่าหรือว่าเจ้าเป็นกระเพาะเจ็บกระเพาะก็กินคือกัน ต้ม เป็นแบบต้มใส่น้ำร้อนเด้อ อืม นี่เป็นหากไม้เป็นเอาราชนิด ปินปัวหลายอย่างอยู่ อืมพยาธิของผู้หญิง ปินปัวลงขาวนี่ปินปัวมดลูกอักเสบ ปินปัวริดสีดวงปินปัวกระเพาะอักเสบ
<laughs>
แย่แค่ไหนแค่ไหนฮะ
หลายเลย อ่าอาจเป็นบ่
อ่านบ่เป็น
อ่านบ่เป็น
อ่านบ่เป็นดอกยังกอไก่ยังบ่ฮู้
อืม
<laughs>
อือฮึ ลองต้มกินเด้อ
โดย
เออเอาฝากไว้ให้แม่เจ้าเด้อ
โดย
เออ ฝากไว้ให้แม่
ออบมาคือ
อืม ลองให้แม่ทำต้มกิน กินน้ำอุ่นน้ำร้อนต้มใส่หม้อแหล้ว อืม
คนดีใจ
อืม
อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
โดย
อืมมีผู้บ่าวแล้ว
อยู่ดี บ่มีแหละ
ฮะ
บ่มี
เอ้าได้ข่าวว่าคือว่ามีผู้บ่าวแหละ
บ่
คือว่าไปหานำกันหน่อไม้นำกันตลอดเลย
โอ้ยบ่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 
อ่า <laughs>
บ่ได้ มีแต่ไปหาคนเดียวบ่มีไผ
อืม พอหยอกซื่อๆพี่น้องเอ้ย อืม กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยังไม่ได้กิน
อืม เงินเราก็พัฒนาไปหลายอย่างเนาะ
โดย
อืมจะนอนกลางคืน
นอนอยู่เรือน นอนอยู่นั่นอยู่นี่มีตู้นอนยังไม่ได้แล้วเขาเฮ็ด
อืม อืม ดุเนาะเจ้าเนาะ
ตลอด
ดีแล้วเนาะรู้จักสร้างรู้จักหารู้จักค้ารู้จักขายเด้อ
โดย
ดีแล้วดีแล้วไอ้เห็นในคลิปเห็นเจ้าเฮ็ดแบบนี้สำบายก็ดีใจ ที่เจ้าดุเด้
ว่าบ่ได้
บ่ปะบ่ถิ่มความดุ มันจะเฮ็ดตลอดบ่ปะบ่ถิ่มความดุมันนะพี่น้อง อืม
มีแต่อยู่เฮือนว่าสิได้เฮือนแล้วมีแต่อยู่เฮือนบ่ได้แหละมีอยู่เฮือนว่ากินแต่นอนกินกินแต่นอนบ่ได้แหละแบบนั้นต้องไปหาและสิได้กินสิได้เฮือนก็คือกัน
อืม อืม
ขอซอยซำนี้เฮาก็ดีใจแล้วสิซอยสิได้เฮือนทางห้องน้ำ
อืม
ว่าไปหาของตัวเองแหน่
ได้เฮือนงามก็เราบ่ไปหาก็บ่มีกินเก่าเนาะ
โดย
<chuckles>
ได้แต่เฮือนแต่ไปหาหานกินก็ยังบ่มี
อืมคือเก่าเนาะ
ดู
สิได้เฮือนก็ดีใจแล้วเอ้มันบ่ได้ยากแล้วเรื่องเฮือนมีแต่
อืม
ไปหาหน่อไม้ซื้อข้าวกินยามบ่มีข้าวอะ
อืม
ซื้อปิ้งนัวใส่น้ำมันรถนี่
อืม
ก็ดีใจแล้วส่ำนั้น
อืมนี่แหละดูมันขยันเพียรดีละถูกต้องเยี่ยมตบมือ
<laughs>
เอาตบมือให้ตัวเองนะเก่งเก่งเก่งพี่น้องเนาะนับถือเนาะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะให้กับหลายๆคนที่กำลังท้อแท้เนาะถ้าว่าเราบ่จักสร้างบ่จักหาก็บ่มีกินคือน้องเพิ่นว่านะพี่น้องมีเรือนงามก็มีละล่ะแต่ว่าบ่ไปหากิน
ปรับมากิน ปรับ แม่บอก
บ่ไปหาซอกหาก็บ่มีคือน้องเพิ่นว่าแหละเนาะ
ไม่แต่แบบ
ดีๆๆอืม
ไก่
แต่ตาเรื่องแรก
อา
มี
เอามีแต่ฝากขอบใจทางแม่ทวรัตน์เพิ่นเด้อเพิ่นขอบใจแทนแม่เจ้าเด้อแม่ทวรัตน์
แม่ทอ แม่ทันวันละ
แม่ทวรัตน์
แม่ทัดวันละ
มาละ
อืมขอบใจแม่เพิ่นที่ฝากยามาให้เด้ออ่า
เอามือ
ไม่ยอมเดี๋ยวตาราง
เอาเลยแม่
ใจเด้อทางแม่ทางมลัดทางบ่าวบุญ สาละวันทางผู้ใหญ่ใจดีหมดทุกผู้ทนทาง เอฟ ซี ทางแข่งได้ทางประเทศได้ขับใจดีเด้อที่เป็นห่วงทางเฮาครอบครัวเฮาให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใดมีแต่โชคดีให้อายุยืนยืนนอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินล้านก็เจ็บอย่าได้คนไข้อย่ามีหัฒนาสิ่งใดให้มีสิ่งนั้นกับใจดีเด้อทางแม่บุญพลาทางผู้ใหญ่ใจดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้อทางบ่าวบุญ สาละวันกับใจดีเด้อทาง
เลย
เอฟ ซี
เลยเลยเลยเอาเก็บไว้ไว้ให้แม่ต้มเด้อ
ใจ
เออเอาคนละถุง <chuckles> แม่เพิ่นลองกินเบิ่งเผื่อมันอันนี้ยาแม่เจ้าซุมื้อนี้แม่เจ้ากินยาอยู่บ่
กิน
อืมเอากินบ่ให้เพิ่นกินเผ็ดหลายเนาะ
ดู
อืมๆๆๆอานี่แหละพี่น้องเนาะเรือนน้องทาดอกไม้ตอนนี้เนาะอ่าสูงเย็นดีเนาะทั้งพ่อเพิ่นก็กำลังสร้างเฮ็ดประตงประตูอยู่เนาะ
โดย
คักๆๆเนาะทางอ้ายเพิ่นอ่ารู้จักสร้างพัฒนาอยู่ในเรือนในชานพี่น้องเอ้ย
นี่ถึงซื้อแก้วเลย
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกกับเต้า
ถูกแก้ว
อืม ลองต้มกินเบิ่งเด้อน้องเด้อเห็นให้แม่ต้มกินเบิ่งเด้ออืมอึ๊บโอเคได้อซะเด้อเดี๋ยวดาบาไปเวียกทางอื่นก่อนเด้อ
โดย โดย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มีโอกาสจะมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดย
อ่า <laughs> เก่งเก่งเก่งพี่น้องอะเนาะดูมันขยันเพียรโอ้ยเอ้ย <laughs> เอาสบายดีซะสบายดีสบายดีสองไอ้น้องเนาะน้องท้ายและน้องไม้คนขยันบ้านสกีพี่น้อย
สวัสดี หัวบัง
คนดูคนมันพี่น้องเลยเนาะไปซะโอเคพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวบุญอ่าขึ้นไปโดยโดยโดยขอบใจพอไอ้ขอบใจโอ้ปาโธ่หมักแตงบ่หรือหมักหยังนี่เนาะฮะ
โน่บักโน่
หมักหยังก็หมักโลบ่หมักบวบอืมสุดยอดของหมักบวบแกงใส่หน่อไม้เนาะอ่าเบิ่งเบิ่งมาเยี่ยมยามทางอ้าวน้องละน้อยก็มาพี่น้องเลยเนาะเออน้องน้อยก็มาเล่นน้ำสบายดีโอ้อยากมืดเนาะพี่น้องเลยสะท้อนแสง
รอขึ้นเนาะโดนบ่ได้เห็นหน้าบ่บุญเนาะ
ฮะ
รอ
รอโอ้ยรอใส่
น้ำยองคนเป็ด
เนาะ อ่าน้อง
บ่ได้สองได้
น้องละน้อยก็งาม
ได้ประมาณอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งแล้วบ่ได้เห็นเนาะ
แม่นบ่
อาทิตย์ปลายเลย
อ่าน้องละน้อยก็งามน้องน้ำก็งาม
บ่งาม
เลย
อ่าหน้าขาวพุดพองขึ้นได้น้องน้ำก็ได้พี่น้องเนาะ
อย่างเขาไอ้เพิ่น อ่ะเฮ้ย
อ่า
แบบติด
อ่าจะว่ามีแฟนแล้วบ่จักเนาะ
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
โดย
เออใช่ว่าได้ข่าวไปแบบตอนน่ะ
โอ้ยอันนั้นลุงเฮิมมาแซวเนาะ
แซวบ่
โดย
แซวให้หยังก็เบาเบาลี่บ่
โดย
อ่าเบาลี่อยู่บ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ยอ่า
อย่าจกเลยนะก็
แม่บุญ
เจ้าเห็นเห็นลาวแล้วบ่
บ่ฮู้บ่เคยเห็น
เบาลี่หั่นใด
โอ้เห็นเห็นใน
โดย
ในคลิปบ่
ในคลิปน้องน้ำก็เห็นในคลิป
เห็นอยู่นะ
เป็นจั่งใดเห็นลาวล่ะ
เอาติดตามอยู่เมื่อเช้านี่ก็เห็นหนุ่มเฮิมเอาลงเมื่อวานนี่ก็เห็น
อืม
ก็ถามบ่าวนั่นกับเบาลีนะ
อ่าๆๆ
ว่าว่ามีแต่ดาวกับเดือนนั้นหาบ่ได้
อ่า
เฮ้ย
ปูปลาน่ะหาได้หมด
<laughs> แล้วดูได้เบาลี่น่ะเข้าป่าเข้าดงมานี่บ่มีว่าสิบ่ได้หยังออกมาต้องได้หยังอย่างใดอย่างหนึ่งติดไม้ติดมือมา
เจ้าอยากได้ น้องน้ำอยากได้ดาวเดือนนะหาบ่ได้หรอเปล่า
เราว่าบ่
โดยคันปูกับปลาน่ะเราหาได้อยากกินปลาได้
อ่า เออ
อ่ะเอ้ยจิเออ
ปลาอยากกินปูได้ปู
อ่า
อีเลย
อยากกินเห็ดได้เห็ดแต่ดาวกับเดือนนี่ยอมแล้วบ่
อ่า อ่าถือว่าเราแบบยังโสดอยู่เบาลี่ก็เนาะเอาแล้วแต่บุญวาสนาไผมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ย่านแต่บุญน้องน้ำบ่ฮอดนะน้องน้ำ
โดย
ไอ้คือวัดละมาอีหลีเลยญาติเรา เออ บ่าวลี่ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เป็นคนดุได้บ่าวลี่เพิ่นเนาะเราเลี้ยงแม่
ทันใส่แน่ฉันใช้แน่นจ้องนาวนะก็ได้กันอยู่
ได้บ่
อืม
ยันใช้แน่นบ่ฮอดกันเพราะว่าอยู่คนละเมือง
อาจจะแม่นบ่ อืม
แต่แล้วเจ้าต่างที่บ่
เว้
อืม
ย
เอฟ ซี ก็หลายผู้หลายคนก็เชียร์เนาะเชียร์ให้น้องน้ำ
เชื่อนะเราไต
ไปอยู่บ้านโคกใหญ่
เตือนไปเตือน
โอ้ถ้าน้องน้ำได้นี่ไปอยู่บ้านโคกใหญ่เอาได้นี่เนาะ
โดย
ไปอยู่หมู่บ้านทีมงานสายบุญเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย้
โอ อยู่นั้นนะ
อ่า
ดู
อยู่ครบไปเลยได้น่ะทีมงานแต่ว่าบ่ได้ใกล้บ่าวลาวซื่อ
ว้าว
บ่าวลาวอยู่คนละหมู่บ้าน
โอ้
แต่ว่าก็ใกล้กันอยู่ห่างไกลกันประมาณ สิบกว่ากิโลนี่แหละ
เอาชุมอ้ายบ่ได้แม่นบ้านเดียวกันบ่
บ่บ่าวลาวคนบ้านอีกบ้านหนึ่งบ้านหัวยาง
อ๋อคนละเมืองบ่
อ่า เมืองเดียว
เมืองเดียว
เมืองอุทุมพรคือกัน แต่ว่าอยู่คนละบ้าน
นำเนี่ยเมืองอะไรนะ โดย
มันอาจเยิงฮะ
อ่า อยู่ไกลเซโนคือกัน เส้นทางเดียวกัน เส้นทาง หาทางทางดำคือกัน กับบ้านอาจารย์ลาว อืม
ทักเนาะบ้านโคกใหญ่นั่น
อืม
เบิ่งในคลิปเว้ย
ไปเบิ่งบ่
ว่าไป
ไปบ่
ไปบ่ฮอด
คอยคอยก็ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแหละ <laughs> ไปเกี่ยวข้าวซอยเด้อ
โดย
น่ะโดนนะครับปลาก็ไปไหน อ่า น้องน้ำพร้อม
โดย
ขอได้ยินเจ้าเว้าอยู่ตอนนั้นบ่บุญได้รถก่อนถึงว่าเกี่ยวข้าวซอยแล้วว่าเอ
โอ้ ที่บ่บุญได้รถแล้ว
อจื้อเด้อจื้อเด้อ
โดยโดยโดยสิมาอยู่เนาะ
เออสิมาอยู่ดอก แค่บ่ได้ไปดอกก็สิว่าสิมา
ยานฮอดคนมันต้นก่อน
อืม
คนมันต้นใกล้
แล้วก้อยกดมันต้น
บางคนก็
เพื่อคนแล้วเกี่ยวข้าว
เอ้าบางคนก็กลแล้ว
อืม
เขา
แล้วเดือนใดโพดมันต้น
เขาบ่ได้กลเขาก็เอาแห้งเขาก่อนเขากลตำหลังเขาก็เอาแห้งเขาก่อนเอา
เขาคนแต่
อืม
เอาแห้ง
เดือนสิบแล้วเดือนสิบเดือนเก้า
พอดีแล้ว เอ่อคนมันต้นแล้วเกี่ยวข้าว ปลาน้องเบาจันใหญ่พอดี
แม่น
อ่าพอดีแหละ
ถ้าเตอเดินซี่นะกลมันต้น
เดือนสี่ผู้
โอ้บ่แม่นธรรมดาเอาบางคนเอาเขากลมันต้นนี่เขาเอาแห้งนะ
อันใด
โอ้เกี่ยวข้าวแล้วก่อนจึงเกี่ยวคนมันต้นน่ะเกี่ยวข้าวแล้วประมาณเดือนเดือนสิบเอ็ด
เขา เอาแห้ง เธอสิสิห้าห้าหกสิบคนเหรอ
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองก็แล้ว
บาไปส่งแห้งนะ
อืม
เงินก็หมด ไปส่งแห้ง
อืม
เมื่อยก็เมื่อย
เขานะ เมื่อยก็เมื่อย
อืม อ่าอยู่ดีไม่แห้งหมดสองเนาะสองสาวสายแต่สาวเฮงสาวจัน
โดย ไปทางใดก็อยู่เพื่อนพ่อ
เฮือนบ่
โดย
อืม เอาทางร้านนี่แข็งแห้งอยู่บ่
โดยแข็งแรง
ออกไพ่แล้วบ่
ออกแล้วออกไปโดนแล้ว
เออเออเออ เอาเอาพี่น้องได้ร้านล่ะจะยำได้สิได้ลูกเนาะ
โดย
<laughs>
บ่าวบุญว่าแบบนั้นเฮาจนขนลุก
พอยังบ่มีผัวยังบ่มีสิได้ลูกเลยติเออเอาเอา
ให้น้องน้ำเอาก่อน
เอ้ย
อืม
น้องน้ำไอ้สิได้คู่มัน
ยังอยากอยู่ยังบ่อยากได้ผัวอยู่น้องสาวสองสามปีพุ่น
ยังบ่ได้เป็นผัว ระวังข้างโคกได้
ข้างโคกกะยาอยู่กับพ่อกับแม่มีคนสุขแล้ว
ระวังระวังขึ้นคานได้
ขึ้นค่ะขึ้นคานกะยาอยู่กับพ่อแม่
เอ
เฮ้
้
อ
มันดีที่สุดแล้ว
ย เออเอาเอาเอา
เราว่าอยากอยู่บ้านสิอีพีน
บ่
โดย
อืม
เราบ่อยากจากพ่อแม่
เอาเอา
อยากบ่อยากจากกับละน้อยแน่ชีวิต
อื
เออ
มเอาเอาเอา
อยากจากกันแล้ว
เอาอยู่แซ่กับยาให้อยู่ดีมีแห้งหมดสองคนเด้อ
โดย
โดย
โดยเอา
สาธุ
สบายดีสบายดีซะเนาะไปเวียกทางอื่นก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมยามทักทายสบายดีสอง
สบายดี
เชิญ
สาวพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านสกีพี่น้อยเนาะสาวงามประจำหมู่บ้านเนาะอยู่บ้านสกีพี่น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวลาน้อยสาวน้ำสาวเฮงสาวจันสี่สาวข้างโคกพี่น้องเอ้ย เออไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เอายามาให้ครับแม่น้องท่าน้องไม้พี่น้องเนาะครับแม่น้องท่าน้องไม้เพิ่นบ่อยู่ซ้ำไปหาน้องไม้เนาะอ่าแม่ขออายาของแม่ทวรัตน์เนาะเพิ่นฝากขึ้นมามาบุญสั่งอยู่กับบ่าวบุญนำอยู่เอ่อเหนือสุดของลาวพุ่นแหละพี่น้องเนาะอ่าหมู่บ้านต้องเรืองว่าซั่นเนาะอ่ามาให้กับแม่น้องท่าน้องไม้ไว้กินแก้ปินปัวเนาะปินปัวกระเพาะลำไส้พี่น้องเนาะขอขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อสดสวยมาเนาะอ่าไปซะโอเคเบิ่งก็จะได้ขอลำลาคลิปนี้เพียงส่ำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจ พี ซี ทุกท่านที่เข้ามาหามาชมเป็นกำลังใจกับประบุญสารวันเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ย